คุ้นเคยนะครับกับบรรดา พี่น้องอาจารย์ครับที่มาร่วมงานในครั้งนี้เนี่ยเป็นอาจารย์ของผมเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินของมหาวิทยาลัยอิสลามยะลานะเป็นรุ่นน้องครับอนุญาตเรียนเชิญสตาฟทุกท่านครับช่วยจัดการในส่วนของเก้าอี้ครับให้เป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยครับ นะครับคนรุ่นก็แล้วแต่นะแล้วก็บรรดากองทุนต่างๆถ้าหากต้อนรับท่านนะครับ แล้วก็ มีปัญหาอะไรนะครับ ที่มันมีปัญหานะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการต้อนรับนะครับไมตรีจิตที่มอบให้นะอาจจะไม่เพียงพอนะรอยยิ้มที่มอบให้อาจจะเป็นรอยยิ้มที่ไม่สวยงามสักเท่าที่ควรนะครับเนื่องจากบางครั้งเนี่ย ต้องยอมรับนะครับหลายๆท่านเนี่ยได้ เริ่มทำงานกันหลายวันแล้วนะแล้วก็คงจะ
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا ظلمنا أنفسنا إن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ขอความรักความเมตตา จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบแด่ ท่าน ประธานเครือข่าย สหกรณ์อิสลามภาคใต้ ท่านประธานสหกรณ์ ท่านผู้จัดการ ท่านประธานจัดงานวันสหกรณ์อิสลามสัมพันธ์ครั้งที่แปด ท่านอาจารย์โซเล ตอเลบคณบดีคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยอิสลามยะลา และสมาชิกเครือข่ายสหกรณ์ ตลอดจนผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผมนายอัศนาวีมุกุระ ประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดกระบี่ ขอ ขอบคุณ ทุกท่าน ที่ได้ ให้เกียรติ ใช้สถานที่ ซึ่งเป็นสถานที่ ของพี่น้องชาวจังหวัดกระบี่ในวันนี้ ก่อนอื่น ผมใคร่ขอเรียนว่า ในนามของพี่น้องมุสลิมชาวจังหวัดกระบี่ ขอชื่นชมในกิจการของสหกรณ์ มาโดยตลอด เพราะความเจริญก้าวหน้าของกิจการสหกรณ์ ย่อมเป็นเครื่องชี้อันสำคัญ ที่จะแสดงให้เห็นว่าเศรษฐกิจ และสังคมของสังคมและสังคม และของสังคมนั้นกลุ่มชนนั้นได้พัฒนาไปแล้วเพียงใด ทั้งนี้ เพราะกิจการของสหกรณ์นั้น เป็นผลที่เกิดขึ้น อันเนื่องมาจากเหตุที่ดี ได้แก่ประชาชนมีการศึกษาดี ขยันขันแข็งในการประกอบอาชีพ มีความสมัครสามัคคี มีการพัฒนาในกิจการสาขาต่างๆ ในทางตรงกันข้ามถ้าหากปราศจาก เหตุที่ดีดังกล่าวแล้ว สหกรณ์ก็จะเจริญก้าวหน้าขึ้นมาไม่ได้ ต้องตกอยู่ในวังวนของทุนนิยม มีการเอารัดเอาเปรียบ การขูดรีดเบียดเบียนคดโกง กอบโกย และผลประโยชน์ส่วนใหญ่ จะตกอยู่แก่คนส่วนน้อย การบริหารงานอยู่ใต้อำนาจของคนเฉพาะกลุ่ม ดังกล่าวนี้ ไม่รวมถึงด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคมและการเมืองก็ตาม ล้วนแต่เป็น สิ่งที่กีดขวางความเจริญก้าวหน้าของสหกรณ์ทั้งสิ้น หรืออีกในหนึ่ง ก็คือการขัดขวางการพัฒนาเศรษฐกิจสังคม ในปัจจุบัน มีระบอบเศรษฐกิจมีระบอบเศรษฐศาสตร์หลักอยู่สามแบบด้วยการกล่าวคือ แบบทุนเสรีนิยม ซึ่งกำลังประสบปัญหาวิกฤตอยู่ในยุคขณะนี้ แบบที่สองคือระบอบสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ ซึ่งล้มสลายไปแล้ว แบบที่สามคือระบอบเศรษฐศาสตร์อิสลาม ซึ่งกำลังได้รับการพิสูจน์ และทดสอบจากสภาวะการของโลกที่สูญเสีย ความเชื่อมั่นต่อระบอบสองแบบแรก และกำลังมองหาทางเลือกที่สาม และเชื่อมั่นว่าถึงเวลาแล้วที่จะเลือกระบอบเศรษฐศาสตร์อิสลาม เป็นทางเลือกที่สาม สำหรับสำหรับประชาคมโลกในอนาคตอันใกล้ ในนามของพี่น้องชาวจังหวัดกระบี่ ตลอดจนพี่น้องสมาชิกสหกรณ์ทุกท่านของจังหวัดกระบี่ ต้องขอขอบคุณในนามความในนาม ของพี่น้องชาวจังหวัดกระบี่ ที่ได้มีความกรุณาเสียสละเวลาให้เกียรติ เดินทางมาเยี่ยมเยือนและปฏิบัติภารกิจ ที่จังหวัดกระบี่ในครั้งนี้ ขอให้ท่านและคณะ ได้มีความสุขตลอดเวลา ที่พำนักอยู่ในจังหวัดกระบี่ และหวังว่า พี่น้องชาวจังหวัดกระบี่คงจะได้มีโอกาสต้อนรับท่านอีกในโอกาสต่อไป ก่อนที่ผม จะจบคำ พูด ในวันนี้ผมใคร่จะขอ นำเรียนพี่น้อง ที่ได้มาเยือนจังหวัดกระบี่ ใคร่จะขอ เรียน ภาพรวมๆของจังหวัดกระบี่ จังหวัดกระบี่ของเรานั้น มีพี่น้องมุสลิมอยู่ประมาณ เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทางสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด ได้สำรวจ ได้ได้สรุปออกมาแล้ว มีครอบครัวอยู่ สองหมื่นห้าพันหกร้อยเก้าสิบห้า คน เก้าสิบห้า ครอบครัว นี่ก็เป็นการสำรวจของ มัสยิดที่จดทะเบียน ซึ่งฝ่ายทะเบียนเขาก็ได้รวบรวมไว้ ประชากรที่ได้สำรวจ ออกมา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสามสิบ คน แยกเป็นเพศชาย แปดหมื่นห้าพันหกร้อยห้า คน เพศหญิง เก้าหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด คน จะเห็นได้ว่าสัดส่วน ผู้หญิงกับผู้ชายนั้น เฉพาะที่เราได้สำรวจมา ผู้หญิง นะครับที่ล้ำมากไปกว่าผู้ชาย หกพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ยี่สิบสาม คน พี่น้องครับนี่คือเป็นการสำรวจของ ฝ่ายทะเบียนของคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดกระบี่ แต่อีกยังอีกหลายมัสยิดที่ยังไม่ได้จดทะเบียน ที่กำลังรอรับการจดทะเบียนอยู่ก็ประมาณ ยี่สิบ มัสยิด ผมคิดว่าประชากรรวมทั้งสิ้น ไม่ต่ำกว่า สองแสน นะครับขณะนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสามสิบ คน จาก หนึ่งร้อยเก้าสิบ มัสยิดนะครับ เรามี มุสลิมที่หนาแน่นอยู่ก็มีอำเภอกอลันตา อำเภอคลองท่อมอำเภอเมืองอำเภอเหนือคลอง อำเภออ่าวลึก และอีกที่เบาบางก็มีอำเภอกอลันตาอำเภอลำทับและก็อำเภอเขาพนม ที่ไม่ใช่ที่ เขาไม่ได้รู้จักอัลลอฮ์ ไม่เหมือนกับเราเรารู้จักอัลลอฮ์ เราเข้าใจในเรื่องของอัลลอฮ์ แต่อีกส่วนหนึ่งที่เราอยู่ร่วมกันคือมีที่เขาไม่ได้รู้จักอัลลอฮ์เขาก็ทำคำฝันไว้ว่า แหล่งถ่านหินถิ่นหอยเก่าเขาตรางานตาลสวยรวยเกาะเพาะปลูกปาล์มงามหาดทราย ใต้ทะเลสวยสุดมรกตอันดามันสวรรค์เกาะพีพี นี่คือเป็นคำฝันของจังหวัดกระบี่ ที่ ทางราชการเขาก็ได้ ทำคำฝันไว้ ก็เหมือนกับทุกๆจังหวัดในประเทศไทยล้วนแล้วแต่มีคำฝันแต่นั้นคือไม่ใช่ฐานที่รองรับในเรื่องของผู้ที่มีความศรัทธาผู้ที่มีความเชื่อมั่นในอัลลอฮ์ที่เขาได้คิด นะครับ ด้วยก้นลึกจากหัวใจของเขาแต่นี้คือหมายถึงเขาได้ ให้คำฝันภาพรวมๆของจังหวัดกระบี่ พี่น้องครับอีกคำฝันหนึ่ง ซึ่งเป็นคำฝันประจำจังหวัดกระบี่ที่ว่ากระบี่เมืองน่าอยู่ผู้คนน่ารัก นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งครับพี่น้อง จังหวัดกระบี่ของเรา มีพี่น้องที่เป็นมุสลิมประมาณเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือหมายถึงพี่น้องที่รู้จักอัลลอฮ์ นะใช้ชีวิตใช้ชีวิตแบบมุสลิมแต่อีกพี่น้องส่วนหนึ่งที่เขา กำลังหา นะครับ หาอัลลอฮ์อยู่เขายังไม่ได้รู้จักอัลลอฮ์ก็เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนที่จะต้องทำให้เขาได้รู้จักอัลลอฮ์ทำอย่างไรวิธีการนะครับพี่น้องนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราทุกคนจะต้อง ตระหนักนะครับ หวังอย่างยิ่งว่าการประชุมสัมมนาในวันนี้ นะครับ ของเครือข่ายสหกรณ์ นะครับ คงจะเป็นบรรยากาศที่ ดีเป็นบรรยากาศที่น่าชื่นชม ผมในนามของพี่น้องชาวจังหวัดกระบี่ ยินดีต้อนรับ บกพร่องประการใดในการต้อนรับตรงนี้ต้องขอมาฟด้วยนะครับต้องขอมาฟด้วยเนื่องจากสถานที่ของเรายังไม่พร้อมแต่ทั้งนั้นทั้งนี้เราก็พร้อมที่จะ ต้อนรับท่านนะครับต้อนรับท่าน ทุกเมื่อทุกโอกาสนะครับคิดว่าสถานแห่งนี้คงจะเป็นสถานที่มีประโยชน์ต่อพี่น้องนะครับที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดในส่วนพี่น้องของเราในจังหวัดกระบี่ ผมคิดว่าเราพร้อมที่จะให้ความร่วมมือให้การต้อนรับด้วยความ ด้วยความเต็มใจด้วยรอยยิ้มที่ตราตรึงนะครับให้กับท่านทุกท่านที่มาในวันนี้ก่อนที่ได้จบลงไปนั้นผมใคร่ขอนะครับ อำนวยอวยพรให้กับทุกท่านได้รับความสุขได้รับความสำเร็จในชีวิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับการการปฏิบัติงานของเราถือว่าเป็นการปฏิบัติงานเป็นการทำงาน เพื่อศาสนาอิสลามอย่างน้อยการทำงานของเราในวันนี้คงจะประจักษ์ในวันอาคิเราะห์ต่อไปนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะนิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอเปิดการ ประชุมในวันนี้ด้วยอัญเชิญฟาติฮะห์พร้อมกันอัลฟาติฮะห์อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัรเราะห์มานิรเราะฮีมมาลิกิยามิดดีนอียากะนะอ์บุดุวะอียากะนัสตะอีนอิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีมซิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิมฆอยริลมัฆดูบิอะลัยฮิมวะลัดฎอลีน
ลำดับต่อไปใครขออนุญาตเรียนเชิญท่านวิโรจน์ สเลมันนะครับ มอบของที่ระลึกให้กับ ท่าน ประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดกระบี่ อาจารย์อัสนาวีนุกุระ ประธานโครงการนะครับ ท่านวิโรจน์ สเลมัน ที่นะมุสลิมสามัคคีจังหวัดกระบี่ด้วยครับ เดี๋ยวอย่ารีบกลับนะครับ อย่ารีบกลับท่านมวลสมาชิกสหกรณ์นะทุกสหกรณ์ครับเดี๋ยวเนี่ย อาจารย์อับดุลลอฮ์เจสารนะครับ บอกว่านะกระซิบมาว่ามีของที่ระลึกนะครับแจกทุกท่านครับ อย่ารีบกลับนะฮะ กิจกรรมสุดท้ายส่งมอบธงเจ้าภาพและกล่าวปิดโครงการ เวลา สิบ เอ็ดนาฬิกานะครับจนถึง สิบสองนาฬิกาเนี่ยคงจะใช้เวลาช่วงช่วงนั้นนะครับอย่างกระชับนิดนึงนะดังนั้นอย่ารีบกลับนะเดี๋ยวมีของที่ระลึกจากเจ้าภาพนะสหกรณ์ร่วมครับไม่ว่าจะเป็นสกอฟะนะครับแล้วก็ ตันบียะนะนู